ก็ออกไปกินข้าวห้างดีกว่า
ไปที่สตูดิโอแล้วเดินเข้าห้องอัด
ดูดันเร้าใจ
วันนี้กอเลียสแต่ปากดีทักได้ด่าได้
อร่อยอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
เป็นแรงบันดาลใจว่าจะได้ เงินโบนัสมาซื้อรองเท้าบาส
ให้คนอื่นกินใครก็ได้ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ไม่ไหว
ไบโอโหดไปหน่อยพวกนี้มันไม่แบกไงมันต้องให้ไบโอแบกคนเดียว
มีคนโดนแทนแล้วเด็กเข้าไปแล้วหายตลอดเลยพี่โน่
แต่จริงๆเหตุผลหลักๆแล้วก็เพราะว่าไบโอมันไก่เกินไปนะ Ipodpro แบบยังไม่ถึงขั้นนะ
ไงบ้างเช้านี้
ตื่นเช้าเหมือนเดิมตาม
ทำไมมานอนห้องนี้
นอนเล่นเฉย
คุณบอกจะย้ายหนีน้อง
ย้ายหนีแล้วชอบเบียดตกเตียงขี้เกียจเรียกแล้วก็หันมายิ้มให้
ทักทายยามเช้าไอ้ยิ้ม
ได้ยามเช้าเลย ตี 4เลย
อยากให้เห็นท่านอนหมูพีจริงๆคนจะแบบสงสัยเหมือนกัน หัวอีกทางตีนอีกทางกับข้าวโรงแรมแล้วเป็นไงเห็นพี่เห็นเรากินเหลือตลอดเลย
อ๋อก็ออกไปกินข้าวห้างดีกว่า <laughs> ไปไทยเอ็กเพรสอะครับน้องๆอาหารไทย the best
มือแรกที่มา
งงเหมือนกันว่าทำไมมันอร่อยแค่มื้อแรกมันทำเอาใจคนไทยอะ
น่าจะแมส
หายไปแล้วคนนี้ ถ้าคีเนตกรอบก็
ทัวร์
ถ้าคีเนตกรอบก็ พวกผมเองวันนี้เล่นแค่คู่เดียวพอแล้วนะ
เฮ้ย
จะเล่นหลายคู่เลย
หายเลยเนี่ย
ทัศนศึกษา
ห่อข้าวไปกิน ห่อข้าวไปกินเหรอ
สินเจ้าสินเจ้า
ไปที่สตูดิโอแล้วเดินเข้าห้องอัด
อะไรอะ อะไรอะ
โอเคครับ
เสียงแบบดูดัน
ดูดันเร้าใจวันนี้เราไปทำอะไรกัน
แล้วก็เอาไปเซ็นรับเงินนะครับ
คอเกมแบบดูดัน
ดูดันเร้าใจ
ไม่เดี๋ยวจังหวะจะตีบ้านอ่ะ
จบบ้านแบบเสียงแบบดูดัน
เสียงคอ
เหมือนชอบ
พอละคอจะพัง
วันนี้นี่มันกินมาม่าได้ทุกวันจริง
ขอแค่เป็นเส้นน่ะ
เป็นไง
มันคือซอสพริกนี่หว่า
อร่อยอ่ะ หรือว่าได้อยู่วะ
ยังไม่ได้กินเลย กินนะไปคำเดียว
เต้ของมากเลยดิเฮ้ย
เดี๋ยวตัวต้องกินตัวนี้จืดๆอยู่ว่ะจืดๆครับหนึ่ง
ต้องที่ทำให้ ทำอย่างนั้น มันไม่เข้ากันไหนต้องคลุกให้มันเข้า
มันต้อง cooking อ่ะ you know
ก็บอกเขาเมื่อกี้บอกเขาใส่ซอสพริกเยอะๆกินเถอะแค่อร่อยกินไปเถอะ
ผมพูดเวียดนามไม่เป็นอะเด็
อร่อยไม่อร่อยก็กิน ดูอะไรครับ
ผมกำลังดูรองเท้าอยู่ครับผม
รองเท้าอะไรพี่
รองเท้าบาสรองเท้าบาสคือเตรียมพร้อมก่อนแข่งโดยการดูรองเท้าบาสเป็นแรงบันดาลใจว่าจะได้ เงินโบนัสมาซื้อรองเท้าบาสเมื่อกี้ก็นั่งคิดอยู่จะถ่ายแถอะไรดีวะ
พี่ลีมาไม่เล่นละ
เฮ้ย อย่าเพิ่ง
พี่ห้ามผมได้เหรอ
Ipodpro ทำไมซิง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  ซิง
พี่ลีอย่าปากดี
ปากดีจัดทางเดียว
พี่ลีปากดีมากนะครับเวลาเล่นทางเดียวบอกไว้ก่อนวันนี้กอเลียสแต่ปากดี <laughs> กอเลียสทางเดียว <laughs> ถ้าเจอก็รู้เลย KTN ลีอ่ะทักได้ด่าได้ <laughs> คนนี้จีวะ
เกมอยู่ว่าเขาโฟกัสไง ต้องเข้าใจแหละว่า playstyle อาจจะเคยยกมาสูง
อัดเลยอัดเลยครับกระโดดมา red buff ตรงนี้แล้วเนลครับเลือดไม่เต็มครับมา skill ใส่แล้วเมื่อกี้ไม่โดนด้วยฟอร์เรสตองมากดดันใส่ครับแล้วโยนมาทุกอย่างและข้างล่างเก็บ first blood มาได้ก่อนกับ KFC ชาลอนโอ้มันเริ่มไหลครับแล้วเนลเข้าป่าลำบากแล้วฮะโอ้แล้วไปตัดด้านซ้ายครับเย่เย่เรียบร้อยครับเจอหมูพีเข้าไปปาดทีเดียวแต่ว่าหมูพีกำลังจะตายครับแต่กดแขนกระโดดเอาตัวรอดมีกรอบครับยังรอดไปได้เขาก็กล้าต่อและดึงมาสวยครับคาวายโดนเกี่ยวมาหนักๆครับกำลังจะตายโอ้แต่ยังเอาตัวรอดไม่ได้ไวโอพยายามจะยิงแล้วครับแต่ยังจบไม่ลงครับไอ้ป๊อปโปแล้วฟูจิเลตเมดมาตรงนี้ครับแต่ว่าวางฟอร์เรสซองไปเหมือนกันครับตีป้อมกลางแตกไปครับยังไม่มีใครเสียชีวิตลงครับจังหวะนี้และดึงมาอีกหนึ่งคนคุกๆครับเมื่อกี้จะเพิ่งฮิวไปแล้วตอนนี้ skill โหลดอยู่ครับต้องให้เพื่อนเข้ามารับต่อนั่นคือตีคนอยู่แล้วไม่เก็บคาวายจนได้ครับหมูพีโอ้ไม่ยอมปล่อยให้รอดจริงๆครับและดีมอนคองครับจะเคลียร์ตัวเวฟแวนการ์ดครับโอ้แต่แรกมาด้วยเลือดครึ่งหลอดกว่าครับแล้วหมูพีเข้าไปอีกหนึ่งรอบไปเย่เกือบจะสิ้นครับแต่ว่าโดน shutdown ไปจนได้จากฮาร์ดครับหมูพีว่าตัวเองลงอยู่ในกลางวงคนเดียวใน team fight และเข้ามาเกี่ยวใส่เนลคุกพยายามจะฮิวช่วยแล้วแต่เนลดูเลือดกลับมาสับมาสวย และโยน skill มาสวนกลับครับโอ้ทำให้KFC Talon ต้องถอยแล้ว MAD Team ครับไล่มาจังหวะนี้ครับไล่มาเรื่อยๆเอาแล้วครับกลายเป็นว่าเสีย Ipodpro ไปครับและกลางวงครับเสีย NTC ไปอีกหนึ่งตัวโอ้และกลายเป็นว่าหมูพีก็หล่นไปด้วยจากการสวนของ MAD Team ครับไม่ดีแล้วและตอนนี้โทนี่ครับต้องหนีมาลงด้านล่าง แล้ววิ่งกลับไปเอา triple kill อย่างแล้วเขายังไม่ตายเลยสักคนครับและ creep wave ก็ยังเข้าอยู่แล้วมันยังมาอีกหนึ่ง wave ด้วยครับแม้ว่าตัวของ Erez พยายามจะเคลียร์และหนึ่ง wave ตรงนั้น แต่มันยังมาอีกหนึ่งครั้ง และเป็นการสวนครั้งเดียวครับที่เสียเปรียบจากครับในเกมมาตลอดและกลับมาชนะได้ครับเนี่ยนะครับมากกว่าหมด แพ้อย่างเดียวคือสกอร์ชนะนั่นแหละครับ
ได้ครับ
เรามาเชียร์กันนะครับใครเชียร์ใครเต็มที่เลยนะฮะก็อย่าไปละลานทีมอื่นอยู่ skill เลยมา
เอ้ยไปบุกป่าแล้วครับมีฟ็อกเล่นเข้าไปแทงใส่แล้วก็เกแล้วเบสเบลซับมิชั่นไปมีเฮอริเคนวอลจะขวางเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเติมเข้าไปครับคู่โดนหนักอยู่เหมือนกันเอาไปเลยแล้วครับเป็นทีซีหลับไปแล้วเรียบร้อยเป็น first blood ทีซีได้ไปแล้วข้างหลังครับพยายามจะเข้ามาเล่นครับเดียวแล้วเรายังลุมอยู่ครับ3 4 5 6 7 8 9 10 คนวาร์ปทันตรงนี้สำหรับตัวนี้ฟิกเกอร์ยกไปพร้อมกับฟูซิเลนหายไปเลยสำหรับคู่อะไรครับตัวกันหายไปก่อน แล้วตามมาด้วยเย่ครับล่วงลงไปสำหรับตัว carry แบบนี้ damage เขาลดลงเขาต้องถอยแล้วครับ
ตัวอยู่
โอ้ยโดนเวลอุดยัดไปครับที่ฮาร์ดจำมันจะล้มไม่ล้มแต่ซูก้าเข้ามาล้วง Ipodpro ก่อนครับคาวายแล้วเอ้าโดนเบรกด้วยครับตัวนี้โอ้แถมมาจังหวะนี้ครับ
จะเล่นครับ
โอ้แล้วตรงนี้ตี tower อยู่แล้วเล่นแบบนี้ไม่ค่อยดีนะครับเอาละครับโดนอีกแล้วดิฟ็อกเซนต้องลั่นไปโอ้แล้วก็ flicker หลบออกมาแต่แทงสวนหลังดึงแล้วซอฟทุนไปพยายามจะเข้ามาช่วยรับแต่รับไม่ไหวครับทีโดนด้วยหรือเปล่าแต่อยู่กลางวงแล้วเสียไป4ครับแต่เนลบอกว่าค้ำอยู่แล้วใส่เข้าไปก่อนเฮ้ยแต่ดีฟ็อกแทงแล้วออกครับฟูซิเลตไล่มียืนค้ำหน้าอยู่กันทีสิ กดแข็งแล้ววาร์ปลงมารับน่าจะด้านข้างซูก้าเขาสกายฟอร์มายัดเข้าหน้าแล้วเป็นไอ้บัตโปหายไปครั้งหนึ่งแต่ว่ามุมข้างยังได้อยู่แล้วดีฟ็อก Erez ยังอยู่ครับยิงไป4ครับตรงนี้
เอเลส
double kill ด้านบนเอทีซีตามไปได้ไหมได้หรือเปล่าได้ trade ครับแบบนี้เป็น ace แล้วแน่นอนใช่
เพราะฉะนั้นครับการเดินไปของทีม KFC Talon จะจบเกมใน 3 2 1 ตีเสมอครับทีมแมทไปจนได้ฮะ
เสมอกัน1-1ครับในเกมที่2พวกเราตามตีเสมอมาได้ครับอ่อย
เห็นนะ
อ่อยสุนัขแม
แล้วก็
่
มีหมามองอยู่
มันไม่รู้ชะตากรรมมันหรือ
จาก คิดอยู่ในใจ เบื่อเป็นเหยื่อเป็นเสือไหมแอบหวั่นใจแต่มันเป็นจังหวะที่ป้อมด้านในยังอยู่กันเยอะ
ใช่แล้วก็เป็นจังหวะที่เรสเองก็ไม่ได้แถมอะไรแล้วก็เคลียร์ wave ได้ด้วยมันก็ไม่ได้เสียกลาง
นี่ครับมาแล้ว KFC Talon
ตรงนี้ชักหน้าอยู่ไกลเขาก็ล้างไม่ได้นะ
แคสแครสแครสมาครับได้ first blood ไปก่อนครับ NTC ครับแต่ในหลุมตรงนั้นครับกำลังโดนผลักเข้าไปเรียบร้อยครับตายไปเหมือนกันดีฟ็อกไปเกาใส่คาวายครับแล้วมีช้างมาช่วยจากด้านล่างครับรวมถึงฝั่งตรงข้ามครับและเสียไป2ครับหมีตีคนครับตอนนี้ครับหมีพาคนไปตีอีกคนนึงอีกคนนึงโดนหมีมันจะได้เกาะด้วยและเนวกระโดดเข้าไปเปิดเพราะว่าเห็นว่าฮิวแล้วแต่ว่า damage เจอของ
เอาละครับ
Erez ไปครับยิงตาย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 ตรงนั้นยืนตัวบางหมดเลยครับส่วน Erez ครับนี่ฮะเคออสโปรดักชั่นนายไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับและไม่เปิดก็อสเยอร์ใส่คนแล้วครับตรงนี้และกลายเป็นว่าคนหลุดกลายเป็นคาวายครับแล้วเลยไปที่ช้างต่อในขณะที่ NTC ครับไปเล็งใส่เย่ว่าไงเย่ครับลงมาทำให้นายแย่ครับโอ้และเนวครับโดนต่อไปก่อนครึ่งหลอดได้ป้อมไปแล้ว3ทางตูตาตอบแบบที่4ครับมาที่เลนกลางจาก
โอ้ ด้านล่าง
KFC Talon ครับและก็อสเลเยอร์ครับเลือดยังเหลือเยอะอยู่ด้วยครับในขณะที่โทนี่ยังมีฮิวยังฮิวอยู่เรื่อยๆครับสร้างความสดชื่นให้กับ Erez ดู Erez ยิง
โอ้โหลาว
ใส่ช้าง Erez ยิงช้างและทะลุไปถึงข้างหลังครับและฮาร์ดจะแตกก่อนช้างและช้างตายพร้อมกับฮาร์ดโอ้และป้อมแตกครับได้นำไปก่อน2-1เกม KFC Talon เกมหน้าเขาจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
พวกเขาได้ match point มาครับหลังจากได้ง่าย ก็ค่อยๆเล่นไปครับแล้วก็เป็น Erez ครับ MVP of the Game ไม่ตายเลยครับ205บอกยอดเยี่ยมยิงไป160,000
ครับผมนะฮะผมไม่ได้ป่วยแต่ยอดอยากจะมาเยี่ยมครับ
ครับพระสุยิงสบายจริงๆครับเมื่อสักครู่
จริงนะพอเห็นออร่าเคออฟชั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนเป็นการเปิดไฟให้เขาได้ยิง
ล้างไปแล้วใช่ไหม
แล้วเข้าไปอีก3 2 1
จบเกมนี้แล้วเราชนะ เพราะมันจะจบเกมจบซีรีส์เลย
ใช่
ครับแล้วโอ้ยโดนหนักเลยครับมูลาด พุ่งออกมาตรงนั้นครับใส่เรามาสุดๆแต่ว่าฟอร์เรนของเราออกไปได้ครับทีมตัดการไปแล้วสวนได้โดยไอ้บอสโปเอาโทนี่โดนเกี่ยวลุมสกรรมย้ำใส่ไปแล้วครับเอเลสแถมมาหรือเปล่าแล้วเขาตามมาสับครับแต่ไม่ใช่แล้วแต่ยังเบรกได้เลยที่ฟ็อกสวนคาวายได้ด้วยครับนี่ทีฟิกเกอร์มาแล้วขอลามให้สุดไปให้ต่อไปให้สุดไปให้สุดไปข้างหน้าไปข้างหน้า
โอ้ย Erez โดนดึง
เอ้ยโดนแล้วข้างซ้ายมือครับโอ้ยเราเอาตัวออกมาได้ไหมแต่เถียงสับมาแล้ว
เฮ้ยได้
ยังเหนียวอยู่ครับตรงกลางโทนี่ไม่รอดครับเป็นหาที่เก็บได้แลกกันไปกับคูคูครับ ใส่กันนัวเนียอยู่แอลขวาพยายามจะล้วงแชมเปี้ยนบอลแบบนิวเข้ามาหลังแต่ว่า NTNC ล้มคูคูไปได้ก่อนครับแล้วกวนอยู่ด้านในนิวพยายามจะแช่แต่ damage มันล้นหลังมันเรียบร้อย
เอายาวิ่งไปโดนดึงท่าเดิมแบบเดิมจับไว้แบบแล้วตายเหมือนเดิม Ipodpro ขึ้นไปแต่เพื่อนก็เล่นสบายแล้วปั๊มไปเป็นก้อนแบบนั้นได้เลยแล้ว Ipodpro ก็เด้งขึ้นหน้าแล้วดีฟ็อกเซนยิงขึ้นหน้าไปแทงฮาร์ดครับแต่ดีฟ็อกเซนกำลังจะตายกดแข็งหลบเอาไว้เอเลสโดนเข้าถึงตัวแต่ว่า NTNC ดอกแม่นด้วยนะครับ ดอกแม่นมากแล้วเข้าไปเล่นในบ้านเล่นในบ้านได้เย่แบบนี้เป็น S15-7 แล้วจบครับผ่านเข้าสู่รอบ6ทีมต่อไปเลยครับ
นี่ NTNC เหมือนไม่ใช่เสียงกีตาร์ไง
ไม่ใช่ว่ะ เสียงเหมือนหูถูกเรียกหรือเปล่าคุณ
ไม่ได้
ตาตา อย่างเงี้ย
ตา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 
เอฟเฟกต์เสียงแตกแล้วแหกสะบัดเลยครับเมื่อสักครู่นี้ NTNC ครับ 11.4 MVP point 606ฮะ
ยอด นอนได้ MVP นะในเกมแต่ผมให้โทนี่ในใจ นะครับ
โทนี่
รับ damage เฉลี่ยกันพอหมดเลยแต่เอเลนี่ แต่หลังๆก็จะตายช้าลงจากของที่มันเพิ่มขึ้นสำหรับโทนี่
Xin chào Erez, chúc mừng các bạn với chiến thắng ngày hôm nay. Đầu tiên thì cho Phương Thảo hỏi một chút, ở ván thi đấu đầu tiên thì KFC Talon đã để MAD Team lội ngược dòng thành công. Theo bạn thì lý do tại sao các bạn lại thua ván thi đấu đó?
ในเกมแรกค่ะ MAD Team ได้พลิกสถานการณ์แล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้ทีมเราแพ้ในเกมนั้นคะ
ก็เป็นเพราะว่าเราแบบทำ fight ได้ไม่ค่อยดีครับใน fight สุดท้าย เพราะว่าแต่จริงๆเหตุผลหลักๆ แล้วก็เพราะว่าไวโอมันไก่เกินไปนะ Ipodpro แบบยังไม่ถึงขั้นนะ
Vâng, như vậy là pha giao tranh cuối cùng Erez và các đồng đội của mình đã chưa thật sự ăn ý lắm và đặc biệt là vị trí của Ipodpro. <laughs> Câu hỏi tiếp theo dành cho Erez đó là ngày hôm nay thì các bạn đã sử dụng cặp bài trùng mang tên Narok Aya, một combo rất mạnh ở meta hiện tại, nhưng các bạn đã để MAD Team đánh bại với Helen và Cafeni. Theo bạn thì Helen và Cafeni có phải là combo có thể khắc chế được Narok Aya hay không?
ก็คือในวันนี้เราใช้คู่นักฮอกและก็อายาแต่สุดท้ายโดน MAD Team ใช้เฮเลนและกาฟานีเอาชนะ แล้วเต้คิดว่าเฮเลนและกาฟานีสามารถแก้ทางนาคอกและอายาได้ไหม
ก็สามารถแก้ได้ครับ เพราะว่าเวลานาคอสกับเอย่าเข้ามามันเหมือนเป็นการตอดแบบก่อนเข้า fight แล้วแบบเฮเลนสามารถฮิวสวนขึ้นมาได้ก็ทำให้แบบสองคนนั้นแบบเหมือนไร้ผลไปครับ
Ở những trận đấu đầu tiên thì chúng ta có những cặp bài dị xuất hiện và ở những trận đấu tiếp theo thì chúng ta lại có những con bài có thể khắc chế được bài dị đó. Đây là một điểm rất hay ở một giải đấu quốc tế hội tụ những đội tuyển xuất sắc nhất ở các giải đấu. Câu hỏi tiếp theo dành cho Erez đó là bạn đánh giá phong độ ngày hôm nay của ai trong team là tốt nhất?
แต่คิดว่าวันนี้ทีมเราใครมีผลงานได้ดีที่สุด
ผมไม่ละ ได้ MVP ไปสองรอบไง
Vâng, bạn đánh giá sao về NTNG? Bởi vì là ngày hôm nay với KDA 0, 606 của anh ấy với con bài Floor thì ở Việt Nam người ta sẽ nói rằng là Floor có người yêu, tức là Floor rất tốt.
แล้วเต้คิดยังไงกับ NTNC เพราะว่า NTNC วันนี้ก็เล่นได้ดีมากมี KDA 6 06 แล้วที่เวียดนามแฟนคลับในช่องแชทเขาบอกว่านี่เหมือนฟลอเรนติโนมีแฟนก็เลยเล่นแบบไฮมากอะเล่นแบบดีมากค่ะ
ก็ถือว่าทำได้ดีครับเพราะว่าก็ลำได้เยอะอยู่ฮะ
Vâng, vậy thì câu hỏi cuối cùng trước khi chia tay Erez, bạn dự đoán ai sẽ là người chiến thắng trong trận đấu tiếp theo giữa Sài Gòn Phantom và Bikertopia?
แมตช์ต่อไปคือแมตช์ระหว่างไซกอนฟันตอมและไปเกอร์โตเปียแล้วเต้คิดว่าทีมไหนจะเป็นทีมชนะคะ
ก็สำหรับผมผมอยากให้ SGP ชนะครับ เพราะว่าเจอไวเกอร์โทเปียมาสองรอบแล้วก็อยากเจอไซกอนแฟนทอมบ้าง
Vậy thì chúng ta sẽ cùng chờ xem dự đoán của Erez có đúng hay không, bởi trận đấu tiếp theo cũng sẽ là trận đấu xác định đối thủ tiếp theo của KFC Talon vào ngày 3 tháng 12. Các bạn nhớ đừng bỏ lỡ nhé. Còn bây giờ thì xin được cảm ơn Erez với phần phỏng vấn vừa rồi và chúc mừng KFC Talon một lần nữa. Chúng ta sẽ cùng nghỉ ngơi trong giây lát trước khi đến với trận đấu tiếp theo giữa Sài Gòn Phantom và Bikertopia.
นี่อยู่ฝั่ง
Bồ nữa rồi, trời ơi, không trả lời đâu.
มันบอกว่ามึงเชียร์กูทำไมเดี๋ยวกูขึ้นไปเจอมึงอีก
เฮ้ยดมยาดมเลย
แบบหมดว่ะพี่นัท
เกิดอะไรขึ้นกับเกมแรก
ไบโอโหดไปหน่อยพวกนี้มันไม่แบกไงมันต้องให้ไบโอแบกคนเดียว
แล้วไบโอแบกไหม
ไบโอแบกไม่ไหว
เกมแรกกลัวไม่รีบกลับบ้าน
กลัวกลับไวไปมากกว่าแบบ3-0เลยโดนนะ
เรียกไวโอนไก่กันไวโอเหตุผลหลักๆไวโอเลน
ใส่แมสโบป่ะ5 คนเออ
โดนพี่แม็กตีใส่แม็กโบ
ไม่เป็นไรตีไม่ทันหรอกอยู่ในห้องแข่งพี่แม็กตามมาไม่ได้
เอาใส่กระเป๋ามาแล้วก็งบใส่
ไอ้ปอนมันรักใครวะเข้าไปรับใครวะ
ได้ดูป่ะ
ยังไอ้ปอนมันทำไมมันอยู่หน้าสุดเลยวะคนอื่นไม่เขาออกง่ายสุด
เกมท้ายคุณเอาเยอะยังไง
ลำไงลำมีคนโดนแทนแล้วดิเข้าไปแล้วหายตลอดเลยพี่โน่
เฮ้ยกูตายแล้ว
หายทุกไฟอ่ะ
ได้ล็อกไว้แล้ว
ที่ไอ้โน่วิ่งเข้า
ผมว่าลำอย่างนั้น
ไม่คือมึงเชื่อไหมถ้ามีสักไฟนึงที่กูไม่ได้ถ้ากูล็อกไม่ทันสักไฟนึงแบบมันกดล้างทันอ่ะไฟน่าจะชิบหายแน่ๆกูยังคิดในใจอยู่แบบ
เราจะยื้อใครไว้ไม่ได้
เออเพราะกูจะยื้อใครไว้ไม่ได้เลยอ่ะอย่างน้อยถ้ากูได้ล็อกคืออย่างน้อย
โรนัลโดโรนัลโดหลุดเดียวโรนัลโด
เพราะถ้ากูล็อกไอ้นั่นมันได้
โรนัลโดหลุดเดียวไอ้เหี้ยไวโอ
โรนัลโดหลุดเดียว
อยากจะยิงเขาไอ้เหี้ยเขาถอยกัน
เขารักเพื่อนไง
อยู่หน้าสุดเลย
กูก็ว่าอยู่ทำไม position ไวโอกูไปอยู่ตรงนั้น
กลัวอะไรกันวะ
เค
ไม่กลัวไงพี่ป๊อยบอกมีโอบกูก็เลยมีพลังขึ้นมาเหมือนกัน
มีโอบมีฟิก
กลางดงตีนเอาเหี้ยอะไรแล้ว
มีโอบมีฟิกกูเลยพลัง
บอกกูมีฟิก
เชียร์มันดีว่ะอู้อาอู้อาทุกช็อตเลย
ข้างนอกเชียร์กันมันมากเลย
ไม่เอาอะไรข้าวจะเอากลับ
ทำไมหน้าดูแบบ
ให้คนอื่นกินอ่ะใครก็ได้ไม่ว่าจะคนหรือสัตว์อ่ะ
หน้าคนมีความสุขกับพอแบบจะเอาข้าวแบบไหน
ไม่ไหว คิดถึงผัดกะเพราที่ไทยแล้ว
เป็นไงบ้าง
ผมไม่หิว
เขาบอกว่าเกมแรกเกิดอะไรขึ้นกับไวโอเขาบอกไวโอไม่แบก
ไวโอไก่ไงก็บอกอยู่ ไวโอแม่ง
เกิดอะไรขึ้น
ไก่เกินไปอะ
เออยังเล่นไม่ถึง
เร็วฝีมือไม่ถึง
กินกลางคู่ต่อไปนี่คิดว่าใครจะแบบได้เจอเรา
LGP แล้วกัน แต่โบผมก็ยังไม่เคยเจอนะ ตอนนั้นยังเอ๋ออยู่ ยังเล่น RoV ไม่เป็นตอนนั้น
ขนาดนั้น
หยอกหยอกหยอก ไม่อย่าง AGV เจ้าบ้านอ่ะเอ้ยเจ้าบ้าน
แต่ก็เจอในประมูล
เจอกันในกลุ่มประมูล
ประมูลเสื้อ
เจอในกลุ่มประมูลนะครับ
เออไอ้เหี้ยกูลายเซ็นเป็นไงนะ
เฮ้ยกูเลือกที่ได้ละ
มึงตามกูไอ้
กูจะดูไว้เลยคนอย่างกูต้องอยู่บนหัวมัน
เย็นเย็นเย็น
ไม่เซ็นทับไปเลยวะแบบขีดเลย
พี่จะเซ็น
ไอ้บอสโปมันง่ายอย่างวะ
ไอ้ปอสไอ้เหี้ยเซ็นเหมือนขี้เกียจไอ้สัส
ลายเซ็นหรือตัวไอ้เหี้ยเขาเขียนเองก็ได้ไอ้เหี้ยนั่นได้มือกูนะโอเคต้องเขียนเองก็ได้โอ้เขาก็ติดของผมนะ ประมาณ 20 แก้วอะ
สตาร์บัคเหรอนะ
เออ